สวัสดีครับพี่น้องผมไอวิทย์นะครับ พี่น้องครับ จากประสบการณ์นะครับ ช่องของ ไอวิทย์พี่หญิงนะครับ พี่น้อง ผมเฮ็ดคลิปมานี่ ผมใช้เวลา บ่ต่ำก็6-7 เดือนนะครับ ผมถึงผ่าน นะครับ เพราะว่าหยังนะครับ ยอดวิวเฮามันบ่ปัง ผู้ติดตามเฮามันบ่หลายนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปบ่น่าสนใจนะครับ ตอนแรกก็ยังอาจสิหลงๆเลงๆอยู่จักสิเฮ็ดคลิปหยังนะพี่น้อง ผมสิบอกนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดคลิปแล้วผ่านไวภายใน1 เดือน นะครับ ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับ ผม เพราะว่าถึงพี่น้องจะผ่านไปได้นะครับ พี่น้องก็บ่สามารถจะเก็บเหรียญได้หลายนะครับ เพราะว่าหยังบ่ครับ เพราะว่าคลิปเฮาเนี่ยมันบ่ปัง นะครับ ยอดวิวมันก็น้อย ยอดเงินที่เขาจ่ายเฮาตามยอดวิวน่ะมันก็เก็บบ่ได้หลาย แต่ทีละ 0.1 0.2 สินะพี่น้องแต่ยามใดล่ะมันสิได้แค่มันยามใดล่ะมันสิได้ถึง100 เซนต์หรือคิดเป็น1เหรียญน่ะนะครับ พี่น้องมันช้านะครับ สู้เฮา คอยเป็นคอยไป ยอดวิวหลายๆ ผู้ติดตามเยอะๆแต่ว่าช้าแหน่จักหน่อย ก็ให้อดเอาพี่น้อง นะครับ ผมช้าๆเฮาก็สิได้พาเหรียญงาม นะครับ พี่น้องบ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังได้มาไวๆดอกครับพี่น้อง ทุกอย่างต้องใช้เวลา ผมนี่ครับจากประสบการณ์ช่องของไอวิทย์พี่หญิงนี่ ผมเฮ็ดมานะครับ ผมเกือบครึ่งปีจังผ่านนะครับ และก็สิ่งที่ผมเฮ็ดสมัยก่อนบ่ได้ยุ่งยากคือซุมื้อนี้นะครับซุมื้อนี้คนเฮ็ดหลายนะครับ ผมกฎเกณฑ์ก็หลายกฎกติกาก็หลายจักอันใดผิดจักอันใดถูกมั่วซั่วกันไปเลยช่วงนี้นะครับ ผมเฮ็ดมา2 ปีกว่าแล้ว ผมยังถูกนะครับ อันเก่าๆที่เฮ็ด ที่เขาคิดว่ามันผิดอ่ะ เขาก็ให้ใบเหลืองเข้ามาทันทีโดยที่เขาบ่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับ บางทีเป็นภาพธรรมดาเล่นกับครอบครัวซื่อๆเขาก็ว่าเป็นเพราะเนื้อหา นะครับ ผมก็งงคือกันนะครับจักเนื้อหาหยังครับ ขนาดแค่ผมเล่นกับลูกกับเต้าเล่นกับ ครอบครัวผมซื่อครับเขาว่าผิดเนื้อหาเอาจ้ะ ก็บ่เข้าใจหยังแต่ตามผมที่วิเคราะห์เบิ่งเหมือนกับพวกผมนั่งคุยกันแหลกแบบหน้าเฮ็ดหน้าเศร้าๆจังซี่นะครับพี่น้องเขาอาจจะบ่มักหรือเปล่านะครับ ก็ให้เรามาระวังกันเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับ พี่น้อง สิ่งที่มันผิดปกติก็คือ ผ่านไว นะพี่น้อง คนติดตามก็น้อยๆนะครับยอดวิวก็น้อยๆแต่ว่าผ่าน นะครับ ได้โฆษณา เข้าจังซี่นะครับ มันเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะพี่น้อง มันเก็บเหรียญยากครับผม ก็คือเก่าเพราะว่ายอดวิวมันบ่ได้สู้เฮาซ่าๆนะครับเฮ็ดคลิปปังๆยอดวิวหลายๆนะครับ พี่น้อง ผู้ติดตามเยอะๆจังผ่านการสร้างรายได้ตอนนั้นนะพี่น้อง บ่ถึงเดือน หรือไม่ก็เดือนหนึ่ง นะครับ100 เหรียญเบิกเดือนต่อเดือนได้เลยครับพี่น้องบ่ต้องรอ2-3 เดือน พวกที่ผ่านไปไว นะครับ พวกนั้นปวดหัวปวดสมองครับพี่น้องเก็บเหรียญก็บ่ได้เพราะยอดวิวบ่ถึง นะครับ สู้ๆแล้วพี่น้องค่อยๆเป็นค่อยไปครับผม โอเคนะครับ จากประสบการณ์ช่องของอ้ายวิทย์พี่หญิง สาสาได้ผ่านเล่มงามครับ สวัสดีครับ